สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาที่อำเภอคลองขลุงนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ พบกับพี่วิไลวรรณชาววงคล้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็จะสอบถามพี่วิไลวรรณครับ ว่า ก่อนและหลังที่มาเจอท่อแกล้งข้าวเนี่ย รูปแบบการทำนาเราเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ไม่รู้ว่าข้าวต้องการน้ำระดับไหน แล้วก็ทำกันไปโดยที่ว่าพอมันขาดน้ำปุ๊บจะสูบใส่เลยตลอด แล้วก็ป้องกันแมลงไม่ได้ พอมารู้ว่าน้ำ ว่าข้าวมันต้องการน้ำระดับไหนจากการที่ใช้ท่อ พี วี ซี นี้ค่ะ ก็เลยทำนาแบบว่าแห้งได้ เพราะว่ารู้ว่าข้าวมันไม่ต้องการน้ำตลอดเวลา ทำให้ข้าวต้นแก่งแข็ง แล้วก็แมลงก็ไม่มารบกวน แล้วเวลาหว่านปุ๋ยมันจะหว่านปุ๋ยง่าย ก่อนก่อนสูบน้ำใส่หว่านปุ๋ย รอบแรกก็คือว่าปล่อยให้ดินขาวเราจะเดินง่ายโดยที่ว่าไม่ต้องใช้ค่าแรงเยอะ ประหยัดค่าแรงแล้วก็ทำให้ข้าวต้นแก่งแข็งแรงดีกว่าข้าวที่อยู่ในน้ำตลอดอะค่ะ ก็เลย